เร็วปอน็อกไปเลยปอแล้ว ปอน็อกไปน็อกได้น็อกไป เดี๋ยวครูก้องให้รางวัลแล้ว แล้วครูก้องสั่งน็อกแล้ว แล้วปอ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 แล้ว น็อกไปโอ้ยต่อยได้หลายมัดดิ ได้หลายมัด อย่าไปเก่งอย่าไปเก่งยืนเก่งอยู่ เออปอแล้ว ปอแล้ว ต่อยมันโดนต่อยมันโดนปอ โอ้ยฝีมือเพชรมงคลฝีมือเพชรมงคลฝีมือ บั้งไฟแสนระยองกับบั้งไฟแสนยโสแล้ว เออ ต่อยให้โดนต่อยให้โดนเงี้ยวๆต่อยให้โดนแล้วต่อยหลายมัด เร็ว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  ต่อยไปกัปตันต่อยหลายหมัดเลยกัปตันต่อยหลายหมัดเลย เร็วยกท้ายแล้วยกท้ายแล้วยกท้ายแล้ว เร็ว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  เร็วปอเร็วปอเร็ว เร็วปอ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 เร็ว ปอเร็วปอเร็วเร็วปอเร็ว ก๊อฟต่อยไปเรื่อยต่อยไปเรื่อยก๊อฟต่อยไปเรื่อยต่อยหลายมันสั้นหลายมันสั้นหลายเร็ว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 ปอเร็ว เอาน็อกไปน็อกไปน็อกไปก๊อฟเร็ว เร็วก๊อฟน็อกไปก๊อฟเร็ว เร็วก๊อฟเร็ว เร็วเร็วก๊อฟเร็วเขาเบิดแล้ว ก๊อฟเขาเบิดแล้ว เร็วเขาเบิดแล้ว เอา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  เอาไปปอตายตายโอ้โห ระวังเมื่อโดนศอกเขา เร็ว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  เร็วยกท้ายแล้ว ต่อยหลายหมัดกำหมัดแน่นๆดีก๊อฟยับไปมันนานกระแทกไปดีละ ดีละยับไปมันหนากระแทกไปข้างหลังแล้ว ดีละดีวนไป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 ดีปออย่าหยุดอย่าหยุดเดินต่อไป ต่อยหลายหมัดปอหลายหมัดเร็ว เร็วปอเร็ว เร็วเร็วหลายหมัดหลายหมัดดีดีปอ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 ดีดีเอาขึ้นปอขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิเอาขึ้นดิเอาขึ้นดิเร็ว เร็วเอาขึ้นดิเอาขึ้นดิ ดีใกล้ใกล้ดีก๊อฟดี เอาขึ้นก๊อฟแล้ว ยกสุดท้ายแล้วเอาดิเอาดิเอาดิดึงเราดิ ดีปอ มัดงัดมัดงัดพร้อมมัดงัดพร้อมมัดงัดพร้อมแล้ว พอแล้ว
3,000
สามผ่านแล้วสามผ่านแล้วสามผ่านแล้ว ลงนวมครับวันนี้วันจันทร์ลงนวมวันจันทร์ลงนวม จันทร์ลง